ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ มูลนิธิมิตรภาพไทย muslim ซูเราะห์ฟาติฮะห์ คลังมหาสมบัติที่ถูกซ่อนไว้
ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เป็นบทมักกียะห์มี7อายะห์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
الحمد لله رب العالمين.
การสรรเสริญทั้งหลายนั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก
الرحمن الرحيم.
ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
مالك يوم الدين.
ผู้ทรงอภิสิทธิ์แห่งวันตอบแทน
إياك نعبد وإياك نستعين.
เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์เคารพอิบาดะห์และเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่พวกข้าพระองค์ขอความช่วยเหลือ
اهدنا الصراط المستقيم.
ขอพระองค์ทรงแนะนำพวกข้าพระองค์ซึ่งทางอันเที่ยงตรง
صراط الذين أنعمت عليهم.
คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามิใช่ทางของพวกที่ถูกกริ้วและมิใช่ทางของพวกที่หลงผิด
ซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นบทเปิดของอัลกุรอาน ประกอบด้วยโองการ 7 โองการที่ถูกกล่าวซ้ำบ่อยครั้ง ถือเป็นศูนย์รวมแห่งแนวทางที่สมบูรณ์แบบ และเป็นเสมือนกรอบแนวคิดทั้งหมดของชะรีอะห์ ซูเราะห์ฟาติฮะห์ครอบคลุมแก่นแท้ของศรัทธา การเคารพภักดี หลักจริยธรรม การยอมรับสิ่งเร้นลับ และการพึ่งพาพระเจ้าเพียงผู้เดียว ซูเราะห์ฟาติฮะห์ถูกเรียกว่าแก่นแท้ของอัลกุรอาน เพราะได้รวบรวมแก่นแท้สำคัญที่เนื้อหาส่วนที่เหลือของคัมภีร์ได้อธิบายอย่างละเอียดไว้เพียงไม่กี่บรรทัด โองการต่างๆในซูเราะห์นี้ ชี้แนะผู้ศรัทธาให้มีความกตัญญู เคารพและพึ่งพาความเมตตา และแนวทางของอัลเลาะห์อย่างสูงสุด เป็นแนวทางพื้นฐานที่ปรากฏในพันธกรณีและคำสอนอื่นๆของศาสนาอิสลาม ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นั้นเป็นการบำบัดทางจิตวิญญาณและเยียวยาจิตใจอย่างไม่ต้องสงสัย อิบนุอัลกอยิมเขียนไว้ว่า เมื่อพูดถึงสุขภาวะทางใจแล้วย่อมได้ผลอย่างแท้จริง สาเหตุของการเจ็บป่วยและเจ็บป่วยของหัวใจนั้นขึ้นอยู่กับสองสิ่งคือ ความเสื่อมทรามของความรู้และความเสื่อมทรามของเจตนา จากสองสิ่งนี้นำไปสู่โรคร้ายแรงสองโรคคือ ความหลงผิดและความโกรธ ความหลงผิดเกิดจากการขาดความรู้ที่ถูกต้อง และความโกรธเกิดจากการขาดความตั้งใจที่ถูกต้อง โรคทั้งสองนี้เป็นสาเหตุหลักของการบ่อนทำลายสุขภาวะทางจิตวิญญาณ การชี้นำสู่หนทางอันเที่ยงตรง รับประกันการรักษาจากโรคแห่งความหลงผิด ดังนั้นการขอการชี้นำจึงเป็นคำวิงวอนที่สำคัญที่สุด และจำเป็นที่สุดที่ทุกคนต้องวิงวอนทุกวัน ทุกคืนในทุกการละหมาด เพราะเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง และเนื่องจากความต้องการคำแนะนำที่บุคคลแสวงหานั้นยิ่งใหญ่ ไม่มีสิ่งใดทดแทนคำวิงวอนนี้ได้ การงานของหัวใจทุกๆอย่าง การป่วยไข้และความทุกข์ต่างๆ สามารถใช้ฟาติฮะห์เพื่อเป็นกุญแจเปิดประตูแห่งการรักษาได้ ขอสาบานด้วยพระผู้เป็นเจ้า แท้จริง ฟาติฮะห์ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่เหนือกว่าสิ่งเหล่านั้น หากผู้ศรัทธาได้รู้ซึ้งและจับมันไว้ให้มั่น ใช้สติปัญญาก่อนจะอ่านก็จะทำให้หายป่วยอย่างสมบูรณ์ยิ่ง ฟาติฮะห์เป็นเกราะป้องกันที่ยิ่งใหญ่ เป็นแสงสว่างที่ชัดแจ้ง ต้องเข้าใจและเข้าใจข้อบังคับอย่างชัดเจน อย่าได้เอาไปทำในสิ่งที่อุตริ หรือสิ่งที่เป็นการตั้งภาคี เพื่อจะได้ไม่ประสบโรคต่างๆทั้งร่างกายและจิตใจ ซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นกุญแจที่ยิ่งใหญ่ที่จะเปิดคลังแห่งมหาสมบัติในโลกนี้ เช่นเดียวกับคลังมหาสมบัติในโลกหน้า อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถใช้กุญแจนี้เปิดคลังมหาสมบัติได้ หากผู้ที่ต้องการเปิดคลังนี้เข้าใจถึงเคล็ดลับของซูเราะห์ฟาติฮะห์รู้ซึ้งถึงความหมายอย่างชัดเจนและใช้เปิดอย่างมีสัมมาคารวะ เขาก็จะได้พบหนทางที่จะเปิดคลังมหาสมบัติตามที่ต้องการอย่างแน่นอน และเราไม่ได้กล่าวเรื่องนี้แบบคาดคะเนเอาเองหรือพูดเกินไป แต่มันคือความจริงแท้ด้วยวิทยาปัญญาที่สูงส่งของพระองค์ พระองค์จึงได้ปกปิดความลับของมันไว้จากจิตใจของคนส่วนมากในโลกนี้ เช่นเดียวกับที่ได้ปกปิดความลับเกี่ยวกับคลังมหาสมบัติในโลกนี้จากคนดูทั่วไป คลังมหาสมบัติในโลกนี้ถูกซ่อนไว้ไม่ให้มนุษย์รู้ ล้อมรอบไปด้วยมารร้ายที่พำนักอยู่ระหว่างมนุษยชาติ และคลังมหาสมบัติที่กล่าวถึง หัวใจที่ดีและบริสุทธิ์เท่านั้น จึงจะสามารถทำให้มารร้ายเหล่านี้พ่ายแพ้ได้ด้วยอาวุธคือ ความเชื่อถือศรัทธาอันบริสุทธิ์ใจ ซึ่งมารร้ายใดๆไม่อาจต้านทานได้ อย่างไรก็ตาม จิตวิญญาณของคนทั่วๆไปในโลกไม่ได้บริสุทธิ์ถึงขั้นนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถจะต่อสู้ หรือทำลายมารร้ายให้พ่ายแพ้ไปได้ พวกเขาจึงไม่ได้ครอบครองมหาสมบัตินี้
سبحانك.